อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวกันที่ร้านอาหารเดอะการ์ดนะครับ อยู่ที่โรงแรม
นาย
นายริเวอร์โฮเทลใกล้บ้านน้องบีมเนี่ยในตลาด Banpong เลย Banpong ราชบุรี
มีโรงแรมนะ
นี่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 
เปิด
นี่นี่ข้างหลังเป็นโรงแรมเนี่ยตึกเนี่ยโรงแรมแล้วที่เราเห็นกระจกเนี่ยคือสระว่ายน้ำว้า
เขาพาเดินขึ้นไปดูสระว่ายน้ำ
ว วิวแม่น้ำเริ่มต้นที่1,600นะเมื่อกี้ถามเขามา โอ้โห
นี่สไตล์อังกฤษ
นี่ห้องน้ำเหรอครับเนี่ยบีม
ว้าว
ทำไมมันหรูหราขนาดนี้อ่ะ
นี่มันพระราชวังนี่
นี่เป็นสวนนะครับใครจะเข้าไปนั่งในห้องกระจกก็มีนะครับห้องแอร์ห้องแอร์ อันนี้วิวสวนนี่วิวสวน โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้ตั้งติดกับริมน้ำนี่ตรงนี้ก็โซนร้านกาแฟ ติดริมน้ำ
นี่ลงไปได้นะ
ไปลงไปดูกัน
เมื่อตอนมันลอยกระทงอ่ะเขาก็มาลอยกระทงกันตรงเนี้ย
ใช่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 
อันนี้แม่น้ำ
อันนี้แม่น้ำแม่กลองนะครับ
ใช่ครับ
เดินลงน้ำเลย ไปแล้วครับแต่ตอนนี้เราจะเดินลงน้ำครับของจริงนะครับเราไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับเราแสดงจริงเลย ฮะ
น้ำตื้นนะ
ใช่
เขาบอกว่าเดินลงไปนี่ยังไม่มิดเลย
บีมเอาจริงเหรอ <laughs> เดินตั้งหน้าตั้งตาเดินเลยนะ บีมระวังนะระวังลื่นนะเลอะโคลนเดินได้เดินได้เดินเหยียบบนแผ่นปูน
รถแทนปูนะ
แผ่นปูนแผ่นปูน บีดูเขาด้วย บีมช้าๆแบะไปทีเละนะ แล้วไปย่ำห้องน้ำเขาเละหมดนะ
โอ้ปากยาวมากพอ นี่เรามาถึงแผ่นสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
<laughs> บีมเดินก้าวอย่างมั่นใจ โอ้
นี่เขากั้นเชือกไว้ไม่ให้เดินลงไป
ใช่คือเขาดักปลา
เอาเหรอ
เขาไม่ได้กั้นเชือกเขาดักปลา
นี่มันตรงนี้
มาครับเรามาชมบรรยากาศริมน้ำแม่กลอง Banpong นะครับริมน้ำ Banpong
ลอก
ตรงนี้ที่เห็นจะเป็นสะพานไข่หลวงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ ของร้านอาหารที่เรามากิน บีมเขาไม่ค่อยได้เจอแม่น้ำหรอกบี
ยิ้มเดี๋ยวเปียก
เจอแต่สระน้ำ น้ำใสนะ ไปแล้วบีมเดินกลับแล้ว เสียวเสียวตกโคลน ไม่รอกันเลย ตามไปบีมไปไหนตามไป นี่เขาจะมาฝึกทหารหรือไงครับทางบันไดมีเขาไม่ขึ้น อย่าไป
อยู่นี่ลูก
เหยียบต้นไม้เขานะ
ค่ะ ดูบีมบันไดนี้ขึ้น ยักษ์ไต่ภูเขา
เหนื่อยไหมเหนื่อยอะเหนื่อยยัง
ไต่ภูเขาตกภูเขา
อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะครับ มาสระว่ายน้ำของโรงแรมนายริเวอร์โฮเทล ไปครับบันไดวน โอ้
ใจเย็นลูก
ว้าวลมเย็นครับสระว่ายน้ำสวยมากเลยบีมอย่าไปยืนบนขอบบ่อบีมลงมา นี่ดูสิ นั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลยอ่ะโอ้
นั่งกินอาหารนะ
แจ๋วเลยอ่ะ
ก็เนี่ย เล่นน้ำก็จะมอง
โอ้หรูหราหรูหรา หรูหราเด็กตื่นเต้นเด็กตื่นเต้น เด็กอยากเล่นน้ำ นี่สระเด็กต้องตรงนี้บีมเนี่ยตรงเนี้ยสระเด็ก สระเด็กอันเนี้ยเด็กต้องเล่นตรงนี้นะครับเพราะว่ามันตื้นเห็นไหม ถ้าผู้ใหญ่ต้องตรงนู้นลึก
เนี่ยสระเด็กแต่ก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ
เดี๋ยววันไหนป้าพามานอนไม่ต้องกลัว ใครมา Banpong ราชบุรีมาพักได้ครับ ว้าวลูกค้าจะสั่งอาหารอะไรดีครับคุณลูกค้า ลูกค้าเอาอะไรครับสั่งเลยนะครับ เดี๋ยวคิวจะนานเอาพิซซ่าหน้าอะไรครับ พิซซ่าอะไรครับ
หน้าชีสกับซอสมะเขือเทศ
โอเครอสักครู่นะครับเดี๋ยวอาหารกำลังจะมานะครับ อ่ะตอนนี้ป้าบาสแม่บีน้องบีมก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับต้องขอขอบคุณร้านเดอะการ์ด Banpong ด้วยนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะมาตอนนี้เราก็มาเป่าเค้กวันเกิดแม่บีกันนะครับนี่เรามาดูเค้กกันโอ้โห อ่ะ
Happy
บีมร้องเพลงหนึ่งรอบ
birthday บี
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อวยพรแม่ก่อน
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตกลงวันนี้วันเกิดใคร วันเกิดใคร
ก็อวยพรให้แม่
วันเกิดใครอะ
วันเกิดแม่ไง
แล้วใครเป่าเค้ก
อวยพรให้แม่เราต้องทำไงก่อน
แม่ต้องเป็นคนเป่าเค้ก
แม่ก็ขอให้น้องบีมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่ะป๊าบาก็ขอให้แม่บีมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับ
Happy birthday to you
เด็กเนี่ยไม่ได้เลยนะไม่สนใจว่าจะวันเกิดใครแต่ต้องเป่า
ต้องเป่า
โอเคอ่ะชิมครับบีมอยากกินอะไรชิมสิแข็งวะ
อึ๊บ
อ่ะชิมไป
งำ
เป็นไงอร่อยไหม อร่อยเหรอโอ้โหแม่กินเชอรี่
แม่ แม่กินอันนี้ อืม
โอเค สำหรับคลิปนี้บ๊าบ๊าแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ บ๊าย
ับ
บ๊ายบาย
บาย